สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ สวัสดีครับ
วันนี้เรา มาพบกับทีมงาน Chongbong แล้วผม
รายงานตัวครับรายงานตัวครับ
รายงานตัว
ผมจุนกระโปรงฮอดครับผม
อ่า
ผม จิ๊บครับผม
ผมทีเลียล้มครับ
เรียนล้ม
เพชรหมื่นแปดครับ
ไม่รู้ไม่บอก
ผมโค้ชโต๊ดโต๊ดครับ วันนี้วันเด็กเป็นไงบ้างกิ๊บ
อะไรนะ ก็ก็ก็โอนะครับเพราะว่าเด็กเด็กจะเยอะกว่าเดิม
อ่า
ใช่แล้วเราเป็นคนรักเด็กด้วย
อ่าก็คือว่า
ใช่ไหม เจ๊ก็รู้
ก็รู้ก็รู้อยู่
ใช่ไหมก็ work ก็โออ่ะก็แต่แต่จอเด็กเล็กไปนิดนึง
อ่า
ชอบไหมล่ะ
ชอบดิ
เพื่อนผมมาครับผมเพื่อนผมมาครับเจ๊นนท์เจ๊นนท์
แอปแป๊บเลย ยังไง
นี่รู้ไหมเราหวานกับเด็กอะไรกันเนี่ย
อ่า เอาขวัญวันเด็ก
อ่า
อะไร
อืม
กตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างวินัยให้มั่นคง
นี่แล้วมึงมึงอ่านตรงนี้ทำไมเนี่ย
กตัญญูเน่าแหละ
กตัญญูก็ไม่ดีอะโอ๊ตฉันว่า ไม่นี่เด็กๆนี่ดูดูดูภาพบรรยากาศค่ะ เด็กๆเล่นกล้องเลยค่ะ
บ๊ายบายก็เลยค่ะ
เด็กๆครับเด็กๆนู่นเด็กๆ
ปกติแล้วเจ๊เป็นคนรักเด็ก รักเด็กไหม
อ่า รักสิ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วไปไปอีชนีนี่มาได้ไงเนี่ย
ปล่อยอะไรนะ
อีชนีเนี่ย อีชนีนี่มาได้ไงเนี่ย
เด็กทางบ้านกู ครับเดี๋ยวต่อไปนี้จะไปดู ภาพบรรยากาศงานวันเด็กของซอยของของผมนะฮะตามผมมานะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของซอยศรีสุริยวงศ์ ขอความรู้สึกวันนี้หน่อยฮะ
อ๋อวันนี้เหม็นตัวเองมากเลยครับ
ไอ้มีอีกดิมีอีกดิประทับใจอะไรไหมวันนี้ ประทับใจอะไรมั้งไหมหรือว่าชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อวันนี้เหรอครับเหล้าฟรีเยอะดีครับ
อะไรนะ
เหล้าฟรีครับ
มันเป็นสไตล์เราอยู่แล้วขอบคุณยากมากครับ ตามผมมาครับ คนนี้ก็สำคัญอีกคนหนึ่งสำหรับกลุ่มของผมครับ เก้งเองครับเก้งเองขอถามความรู้สึกความประทับใจวันนี้หน่อยครับคุณเก้งครับ
ครับ
ก็ ก็
นั่งลง
เอานั่งลงก็นั่งสิครับ นั่งสิครับนั่ง
ครับผมขอถามความความประทับใจวันนี้หน่อยฮะ
นะครับ ก็ความประทับใจมีอยู่เยอะครับ ที่นี่ดูอบอุ่นดีมากเหมือนตอนที่อยู่ลาสเวกัสที่บ้านเกิดของผม
อ๋อคือคุณไปอยู่ที่รัสเซียมาจริงเหรอ
ใช่ครับ ก็
ไป
รู้สึก คิดถึงบ้านเกิดคิดถึงบ้านเก่าครับที่ครอบครัวเราจะอบอุ่นแบบนี้แต่ว่าคนไทยก็คนไทยก็ดีครับ
ไปนะ ครับผม คุณคุณ คุณก็อย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่งนะฮะ
อัธยาศัยดีครับครับ
คุณไปทำอะไรรัสเซียฮะ
อ๋อไปช่วยฮิตเลอร์ทำนิวเคลียร์ครับ
อ๋อครับผมแล้ว
หน้าโดนอะไรมาครับจิ๊บ
แล้วแล้วไอ้ที่หน้านี่โดนโดนสะเก็ดนิวเคลียร์ฮะ
มันเป็นสไตล์ของแบบอเมริกันครับ
อ๋อแต่
ผมว่าหน้าเขาเหมือน
เหมือนไหม
ตรงนี้ผมว่าหน้าเขาเหมือนเรา
เฮ้ยทำยากไม่ได้
ตุ๊ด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 แล้ว
ดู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 โอเคครับหมดครับจบยังครับ
แล้วแล้ว แล้วคืออะไร
จบยังครับ
ผมยังคุยไม่จบเลยคุณไปทำอะไรรัสเซียนะ
อ๋อครับครับ ไปช่วยทำระเบิดปรมาณูครับ
ไปทำปรมาณู
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ แกล้งแกล้งทำโรงงานรถ ที่ที่ใช่ครับ
อ๋อ เป็นรถเป็นเป็นพวกรถเป็นพวกรถอะไรฮะ
ก็ที่ที่รัสเซีย รถรถรถสี่ล้อครับ
สี่ล้อ
ครับ
อ๋อรถยนต์นะรถยนต์นะรถอะไรประมาณออกแนว
ก็
อ่ะครับผม
ครับผมครับ
หลังหลังจากนี้เราจะไปไหนฮะ
ผมรู้เลยครับทีมงาน Chongbong ครับโอเคครับ
อ่ะ งั้นก็อย่าช้าครับไปเลยฮะไปเลย
สวัสดีกล้องนะครับสวัสดีครับ ครับโอเคครับ
มามานั่งทำอะไรกันเพื่อน
สวัสดี
ดูครับดูดูงาน
อ๋อดูภาพบรรยากาศวันเด็กเอ้ยที่ผมขอถามความรู้สึกความประทับใจวันเด็กหน่อยสักสักคนละข้อหนึ่ง
ดูบรรยากาศ ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าคุณแจ๊บฮะคุณประทับใจอะไรวันนี้
ประทับใจ
อาหารอร่อยมาก
แม่กองทัพ
ใครนะ
แม่กองทัพ
เอาไอ้สัตว์
ถามคุณบิวหรอครับคุณบิวประทับใจอะไรวันนี้ฮะ
แสงสีสันครับ
แสงสีเสียงแสง
แดงสีสัน
แสงสีสัน อ่าคุณเก้งคุณเก้ง
ครับครับแสงสีสันเหรอครับ
งงงงไหม
มันแบบมันจะมันกว่าแสงสีเสียงไงครับโอเคไหมครับ
คือเป็นรุ่นพี่แสงสีเสียง
โอเคครับใช่เป็นรุ่นพี่แสงสีเสียงครับโอเคครับ
แสงสีสันอ่าโอเคขอบคุณบิวมากครับ
ครับ
ต่อด้วยอาร์เธอร์เลยครับคนนี้ในกลุ่มมีผู้ชายอยู่หกสิบคน แต่เป็นเกย์อยู่หนึ่งคน นี่นะฮะคุณอาร์เธอร์ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊วันนี้เจ๊เป็นไงบ้างประทับใจอะไรเปล่า
โอ้ยเฮีย
หืม
โอ้ยเฮีย
หืม
เห็นน้องๆมีความสุขครับก็ดีใจเห็น
อะไรนะอะไรนะอะไรพูดกล้องหน่อยฮะ
น้องๆน้องๆมีความสุขก็ดีใจครับ
อ๋อเห็นน้องมีความสุขก็ดีใจแล้ว ประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอฮะ ผู้ชมผู้ชาย
แตกไม่หยุดครับ
ผู้ชมผู้ชายกระเจียวเด็กกระเจียวเด็กไม่
พี่พี่ใครเกี่ยวอ่ะ
ไม่ชอบเหรอเจ๊
ใครเกี่ยวมีป่ะ มีใครเกี่ยวอ่ะ
เจ๊คงอารมณ์ไม่ดีครับผมก็วันนี้ก็ถ้ามีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมก็จะอัดลงไปในเทปให้ทุกท่านดูเหมือนเดิม วันนี้ก็ลากันไปก่อนเพื่อนๆเฮ้ย ลากันก่อนเฮ้ยเร็ว สำหรับวันนี้พวกเราลาก่อน
สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่อว่า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ตะวันเลยไป ตะวันมีเยอะ
ร่างกาย